สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีส่งเยี่ยมประชาชนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบแปดนาทีภายหลังจากเสร็จพิธีวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลแขวงพระนครศรีอยุธยาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระดำเนินไปบริเวณด้านหน้าอาคารที่ทำการศาลแขวงพระนครศรีอยุธยาส่งเยี่ยมประชาชนที่รอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ในการนี้พระราชทานอาหารแก่ช้างซึ่งวังช้างอยุธยาแหล่พเนียดได้นำช้างจำนวนสิบเชือกแต่งตัวด้วยเครื่องคชาภรณ์สีเหลืองและแสดงท่าหมอบชูงวงขึ้นและเปล่งเสียงร้องกึกก้องเพื่อเป็นการถวายความเคารพและแสดงถึงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีด้วย ราษฎรทุกคนต่างพร้อมใจกันใส่เสื้อสีเหลืองโบกธงชาติธงพระปรมาภิไธยวปรและธงพระนามาภิไธยสท รวมถึงเชิญพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมฉายาลักษณ์ที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีชูขึ้นเหนือศีรษะเพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของพสกนิกร เมื่อทรงพระดำเนินผ่านต่างพร้อมใจเปล่งเสียงทรงพระเจริญถวายพระพรอย่างกึกก้อง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงแย้มพระสวนมีพระราชปฏิสันถานกับราษฎรทุกเพศทุกวัยตลอดเส้นทางที่ทรงพระดำเนินความยาวกว่า แปดร้อย เมตรอย่างใกล้ชิด ถึงแม้สภาพอากาศจะร้อนและอบอ้าวแต่ก็มิทรงย่อท้อต่อการทรงพระดำเนินเยี่ยมราษฎรทำให้ต้องซับพระเสโทเป็นระยะระยะ ส่งเยี่ยมราษฎรนานกว่าหนึ่งชั่วโมงสายพระเนตรทอดไปถึงประชาชนทั่วทั้งสองฝั่งถนนและมีพระราชดำรัสขอบใจและให้ช่วยกันทำความดีสามัคคีกัน นอกจากนี้ยังได้พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ราษฎรร่วมฉายพระบรมฉายาลักษณ์โดยไม่ทรงถือพระองค์พระราชทานกำลังใจและพระราชทานลายพระราชหัตถ์รวมถึงทรงลงพระปรมาภิไธยบนพระบรมฉายาลักษณ์พระราชทานแก่ราษฎรเพื่อเชิญกลับไปไว้เป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวและเป็นที่ระลึกด้วย กับทรงรับการถวายเงินพวงมาลัยและสิ่งของที่ราษฎรตั้งใจประดิษฐ์มาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย โดยเงินที่ราษฎรทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโดยเสด็จพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงนำไปพระราชทานช่วยเหลือแก่ราษฎรทั่วประเทศที่ประสบภัยพิบัติในโอกาสต่างๆอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กองแพทย์หลวงร่วมกับหน่วยแพทย์ในพื้นที่ให้บริการดูแลประชาชนเป็นอย่างดีทั้งยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานประกอบอาหารปรุงสุกถูกสุขอนามัยพระราชทานเลี้ยงแก่ประชาชนในพื้นที่จุดพักคอยก่อนเข้าพื้นที่รับเสด็จรวมถึงน้ำดื่มจำนวนสี่จุดได้แก่ศูนย์ศิลปาชีพเกาะเกิดวัดวรเชษฐ์วัดท่าการร้องและบริเวณจุดคัดกรองด้านข้างศาลแขวงพระนครศรีอยุธยาด้วยทรงห่วงใยประชาชนที่มารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จให้ได้อิ่มท้องเนื่องจากตั้งใจมากันตั้งแต่เที่ยงยังความปลาบปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ สมควรแก่เวลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นักเรียนทุนการศึกษาพระราชทานเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเจ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะกรรมการมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารหรือมทส และผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนำนักเรียนทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารหรือมทสรุ่นที่สิบสองประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานทุนพร้อมกับนักเรียนทุนการศึกษาพระราชทานดีเด่นรุ่นที่เก้าและครูดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานโล่เชิดชูเกียรติและนำคณะนักเรียนทุนพระราชทานรุ่นที่สามรุ่นที่สี่รุ่นที่ห้าที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีตามหลักสูตรหกปีตามหลักสูตรห้าปีและตามหลักสูตรสี่ปีปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริให้ดำเนินโครงการทุนการศึกษาพระราชทานด้วยทุนทรัพย์ส่วนพระองค์และเงินจากผู้บริจาคโดยเสด็จพระราชกุศลและจัดตั้งมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารขึ้นโดยเรียกโดยย่อว่ามทส มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีนักเรียนที่ได้รับทุนพระราชทานมทสไปแล้วรวม สิบเอ็ด รุ่นจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อย รายได้รับโอกาสเรียนต่อเนื่องในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจนถึงปริญญาตรีหรือเทียบเท่าทั้งยังได้รับการเพิ่มพูนทักษะการเรียนรู้รอบด้านให้มีทักษะอาชีพทักษะชีวิตมีทัศนคติที่ดีงามมีจิตอาสาทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมปัจจุบันมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีแล้ว ห้า รุ่นจำนวน หกร้อย รายส่วนใหญ่ทำงานแล้วทั้งในภาครัฐและเอกชนและร้อยละเจ็ดสิบคืนถิ่นกลับไปทำงานในภูมิภาคและจังหวัดที่ได้รับทุน ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราโชวาทความว่าการที่โครงการทุนการศึกษามีพัฒนาการที่ก้าวหน้ามาอย่างต่อเนื่องย่อมเป็นผลจากความร่วมมือร่วมใจในการปฏิบัติงานของคณะกรรมการมูลนิธิเจ้าหน้าที่ทุกคนทุกฝ่ายครูอาจารย์ทุกท่านและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอดจนความอุตสาหะภาคเพียรในการศึกษาเล่าเรียนและพัฒนาตนเองของนักเรียนที่ได้รับทุนนับตั้งแต่รุ่นแรกมาจนถึงรุ่นปัจจุบันข้าพเจ้าจึงขอแสดงความชื่นชมด้วยอย่างยิ่งทั้งขอขอบใจทุกคนทุกฝ่ายที่เห็นความสำคัญของการศึกษาและคุณค่าของการได้รับโอกาสทางการศึกษาขอให้นักเรียนทุนทุกคนตั้งใจพยายามที่จะศึกษาเล่าเรียนและพัฒนาตนเองต่อไปให้เป็นผู้มีความรู้ดีมีความสามารถสูงมีทัศนคติที่ถูกต้องดีงามและมีใจยึดมั่นในคุณธรรมความสุจริต ส่วนนักเรียนทุนที่สำเร็จการศึกษาแล้วก็ขอให้นำความรู้ความสามารถและคุณสมบัติทั้งปวงที่มีอยู่ไปใช้ประกอบอาชีพการงานสร้างตัวสร้างฐานะให้สำเร็จผลเป็นประโยชน์เป็นความเจริญมั่นคงทั้งแก่ตนเองแก่สังคมและแก่ประเทศชาติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพศิลปินแห่งชาติ วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนายพิมพ์ปฏิภาณพึ่งธรรมจิตศิลปินแห่งชาติณเมรุด้านใต้วัดเทพศิรินทราวาสเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายซึ่งถึงแก่กรรมด้วยโรคมะเร็งในเม็ดเลือดเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิริอายุ แปดสิบสอง ปี นายพิมพ์ปฏิภาณพึ่งธรรมจิตเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยสากลปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เกิดเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันสี่ ร้อยแปดสิบเอ็ด ที่อำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาส เป็นบุตรนายอารีและนางบุญรอดพึ่งธรรมจิต สำเร็จการศึกษาจากพาณิชยการธนบุรี เริ่มทำงานที่ธนาคารออมสิน ต่อมาเข้ารับราชการที่กรมศิลปากร ในตำแหน่งนักวิชาการสาขาละครและดนตรี สถาบันดุริยางคศิลป์ นายพิมพ์ปฏิภาณมีความเชี่ยวชาญในด้านการเรียบเรียงเสียงประสาน มีผลงานเพลงที่ได้รับรางวัลพระราชทาน แผ่นทอง แผ่นเสียงทองคำ และเสาอากาศทองคำ และรางวัลเกียรติยศเป็นจำนวนมาก ผลงานที่เป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียง เช่นเพลงโชคดีที่มีในหลวง เพลงแม่สาย เพลงเทพธิดาดอย เพลงพะวงรัก รวมทั้งได้รับการเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง นอกจากนั้นขณะดำรงตำแหน่งนายกสมาคมชาวนราธิวาสเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้ทำงานช่วยเหลือสังคม ช่วยหาเงินทุนสนับสนุน และให้ทุนการศึกษาแก่เด็กด้อยโอกาสด้วย สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์โอท็อปจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดใกล้เคียง เพื่อพระราชทานขวัญกำลังใจแก่ผู้ประกอบการ วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาที สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จลงณโรงแรมดุสิตธานีหัวหิน อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปของจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดใกล้เคียง รวมทั้งผลิตภัณฑ์ ซี เอ็ม หนึ่งเก้าห้าเจ็ด ไหมทองคอลเลกชัน ของบริษัทสยามกริตเตอร์ หนึ่งเก้าห้าเจ็ด จำกัด ที่ส่งออกแบบ ซึ่งได้รับแรงบันดาลพระทัยจากคุณไหมทองสุนัขทรงเลี้ยง อาทิกระเป๋า นาฬิกา เสื้อยืด เสื้อแจ็คเก็ต น้ำหอม และพวงกุญแจ รายได้นำสมทบทุนมูลนิธิจุฬาภรณ์ มูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ และมูลนิธิสัตว์ทิพย์พิมาน เพื่อสัตว์ป่วยและสัตว์ไร้ที่พึ่ง ผลิตภัณฑ์ในโครงการถักร้อยสร้อยรัก ทานน้ำใจ เพื่อผู้ป่วยมะเร็งที่ยากไร้ เพื่อสมทบทุนโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ในการช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ให้มีโอกาสได้รับการรักษาที่ดี สำหรับสินค้าโอท็อปของจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดใกล้เคียง ได้นำผลิตผลจากธรรมชาติเฉพาะถิ่นมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อเพิ่มมูลค่าและขยายฐานสู่ผู้บริโภค อาทิผลิตภัณฑ์แปรรูปจากลูกตาล เป็นลูกตาลลอยแก้ว ลูกตาลอบน้ำผึ้งจากราชบุรี ข้าวกล้องและกล้วยของจังหวัดกาญจนบุรี ผลิตภัณฑ์ผ้าทอจากโครงการพระราชดำริบ้านเขาเต่าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และผลิตภัณฑ์จากสารป่านสอนนารายณ์จังหวัดเพชรบุรี ทั้งนี้เพื่อพระราชทานขวัญกำลังใจแก่ผู้ประกอบการ และประชาชนชาวจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดใกล้เคียง ในช่วงที่ส่งเยี่ยมราษฎรและหน่วยแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี ราชบุรี และกาญจนบุรี ระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิตติคุณทรงปฏิบัติพระกรณียกิจที่วัดบรรพตสุทธารามอำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตร วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิตติคุณเสด็จไปในการประกอบพิธีทรงตัดหวายลูกนิมิตอุโบสถและทรงยกฉัตรเหนือพระประธานประจำอุโบสถณวัดบรรพตสุทธารามอำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตร วัดบรรพตสุทธารามเดิมชื่อวัดวังเรือนเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พื้นที่วัดมีลักษณะเป็นเนินเขา เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พระครูสมุทรวัชระพัทธธรรมโมผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดระฆังโคสิตารามวรมหาวิหารพร้อมด้วยศิษยานุศิษย์และชาวบ้านวังเรือนได้ร่วมการบริจาคทุนทรัพย์ก่อสร้างอุโบสถเพื่อใช้เป็นสถานที่ประกอบสังฆกรรมของคณะสงฆ์แล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และมีพระประธานยิ้มรับฟ้าเป็นพระประธานประจำอุโบสถจำลองมาจากวัดระฆังโคสิตารามขนาดหน้าตักหนึ่งร้อยแปดนิ้วลงรักปิดทองคำแท้ได้รับพระกรุณาจากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประทานพระอนุญาตให้เชิญอักษรพระนามออปประดิษฐานที่หน้าบันอุโบสถทั้งสองด้าน มีปูชนียสถานสำคัญอาทิรอยพระพุทธบาทจำลองซึ่งตั้งอยู่บนยอดเขาวังเรือนพระพุทธรูปปั้นหลวงพ่อขาวพระพุทธชินราชจำลองพระประธานประจำหอสวดมนต์ปัจจุบันมีพระครูพิสัยสุวรรณบรรพตขันอัตตทันโตเป็นเจ้าอาวาสพระภิกษุสามเณรจำพรรษาสี่รูป โอกาสนี้ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์ประธานจากโรงพยาบาลบางมูลนากและโรงพยาบาลดงเจริญซึ่งโปรดให้ไปตรวจรักษาโรคต่างๆแก่ประชาชนในพื้นที่และส่งเยี่ยมประชาชนที่ไปเฝ้ารับเสด็จด้วย สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประธานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จไปมหาวิทยาลัยมหามงกุฎราชวิทยาลัยอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมในการประทานปริญญาบัตรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอกแก่ผู้สำเร็จการศึกษาบรรพชิต สามร้อยสี่สิบสอง รูป และคฤหัสถ์ หนึ่งพันสามสิบหก คน โอกาสนี้ประทานพระโอวาทความว่า ศักดิ์และสิทธิ์แห่งปริญญาบัตรซึ่งเป็นเครื่องหมายว่าได้สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรในมหาวิทยาลัยนั้นเปรียบประดุจกุญแจดอกสำคัญอันจะช่วยไขประตูสู่โอกาสแห่งความรุ่งเรืองในชีวิตยังให้บัณฑิตสามารถศึกษาเล่าเรียนต่อในชั้นสูงยิ่งขึ้นหรืออาจนำวิชาความรู้ต่างๆไปใช้สำหรับประกอบกิจการงานที่พึงประสงค์ให้บรรลุสัมฤทธิผลได้โดยอานุภาพแห่งสติปัญญา จึงขอเน้นย้ำว่าท่านทั้งหลายนับเป็นผู้มีโอกาสดียิ่งกว่าคนอื่นในสังคมมากนักจึงพึงหมั่นใช้โอกาสที่มีสร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่ส่วนรวมยิ่งกว่าการแสวงหาประโยชน์ส่วนตนขอจงอย่าหยุดที่จะเพิ่มพูนคุณสมบัติให้เป็นผู้งอกงามด้วยความรู้และความประพฤติดีอยู่เสมอเพราะบุคคลใดที่สำคัญผิดคิดว่าตนมีความรู้มากแล้วมีความประพฤติดีพอแล้วบุคคลนั้นย่อมได้ชื่อว่าเป็นผู้ประมาทและความประมาทนี้เองจะนำพาชีวิตของผู้ประมาทแล้วให้ถลำลึกลงไปสู่ความตกต่ำอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ